วันนี้มาตอบคำถามหลายๆคนนะครับ ที่มาถามผม เริ่มต้น ใช้ทุนเท่าไหร่นะครับ ผมอยากให้คุณโหลดแอป สีส้มและก็สีเขียวมานะครับ โดยทุกท่านไปที่สี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เรียกว่าหน่วยเงินนะครับ ดูว่าคุณจะเอาแบงค์อะไร แบงค์ร้อยห้าร้อย อย่างสมมุติว่าคุณเอายูโรใช่ปะยูโรเนี่ยนะ มันก็มีตั้งแต่แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยและแบงค์ห้าสิบ อย่างแบงค์ร้อยเนี่ย วันนี้ยูโรสามสิบแปด จุดหกห้า ก็สามพันแปด กว่า นะครับ หนึ่งใบนะครับ ถ้าคุณจะสามหมื่นก็ สามหมื่นแปดก็สิบใบ คือแล้วแต่คุณเลย คุณจะเอาอะไร อย่าเอา ยู เอส ดี ดอลลาร์เนี่ย วันนี้เท่าไหร่ สามห้ากว่า คุณก็เอาใบร้อยก็ได้สามพันกว่าบาท ไปนะครับ คือพูดง่ายคือ แล้วแต่กำลังเงินของคุณนะครับ ซื้อเท่าไหร่ อย่างสมมติคุณซื้อยูโรเนี่ย ใบร้อยป่ะ ขึ้นมาสามสิบตังค์ ลงทุน สามพัน กว่าบาท ก็ได้ สามสิบ บาท นะครับ อันนี้แบ่งปันคุณตรงๆเลย อย่างดอลลาร์เนี่ย คุณซื้อไปใบร้อยป่ะ ประมาณเกือบ สามพันหกร้อย ขึ้นมา สามสิบ ตังค์ ก็ได้ สามสิบ บาท นะครับพวกนี้คือหนึ่งเหรียญได้ สามสิบ สตางค์นะครับ ร้อยเหรียญก็ ร้อยคูณ ศูนย์จุดสามศูนย์ แค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ โหลดแอป สีส้มและก็สีเขียวมาดูนะครับ ดูที่หน่วยเงินก็จะรู้ครับ สวัสดีครับ